เดี๋ยวเพื่อนก่อนแล้วกัน ทางลาเลยครับ ทาง Discord นะผมกำลังสร้างกลุ่ม Discord นะครับ แต่ว่าทำยังไม่เสร็จนะครับ ในกลุ่มของ Discord เป็น Tom and Jerry นะครับ เตือนเลยนะ อีอี โอเคครับ ตามผมจะสุ่มไอ้เจ้าเอออยู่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  โอ้ยนึกว่าไม่อยู่ซะอีก โอ้ย โอเค มาเลยครับ กับพี่ LINE Rangers ของเราต่อ แหละเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่สี่แล้วกันนะครับ โอ้โหผมเก็บได้โหโอ้โหสิบล้าน <laughs> ผมเก็บได้สิบล้าน <coughs> คลิปที่เป็น part ที่สี่นะครับ ไม่ใช่ part ที่สามผมเอา เอาผมว่าเอาแซลลี่หกเจ็ดดาวมาทำไม นี่แรงเงินหนึ่ง ใครเข้ามา อืม เดี๋ยวดูซิว่าใครตีของเราบ้าง โอเค ดูทีมของเขาหน่อยสิ พรุ่งนี้ผมลงคลิปนะครับ ได้เลยครับ ตามสบาย โอ้โห โอ้ย ตัวม่วงเลยเหรอ ไหนดูภาพช้าหน่อยสิ เมื่อสองชั่วโมงก่อนเหรอ ผมไม่เคยมีตัวม่วงนะครับไอ้นี่มีเฉยมีเฉยเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาสองตัวนี้อีกเฉยเลย กูรู้เลย แม่ง โอ้โห โอ้โห เอามีตัวม่วงก็ไม่บอก สู้ไม่ไหวเลย พูดจริงนะผมสู้ตัวม่วงไม่ได้เลยอะ โอ้ ได้กับเพื่อนอีก โอ้โห ผมเพิ่งสอนดีไม่เพียนเหรอ บายครับ เดี๋ยวไปเที่ยวครับ การไลฟ์สดก็มีปัญหานะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับ อืมมันง่ายเลยสู้ไม่ไหว อุ้ย นี่เอาสถานที่พิเศษแล้วกัน เอาเมืองอะไรนี้นะ เมืองนี้แล้วกัน เอาดักรอยแม่งเลย เออ โอ้ยถือว่าได้ทีมมุกคุตาในมูลกูตาในมูลผมนักลอย เราไม่แลกไหนนะครับผมย้ำอีกที สวัสดีครับเออ มานี่โอ้ยเชียแหลกแหลกกระป๋อม โอ้โหสู้สู้อ่ะ นี่ไงก็คือของเรนเจอร์อยู่ดี แต่ไม่รู้นะว่าตัวไหนจะทนอยู่ไหมเนี่ย เอาเป็ดออกนะ ผมสุ่มมาเป็นของนักรอยนะครับนี่นี่นี่เนี่ย นี่ของมัน นี่มีสุ่มไม่เอาไม่เอาฮีเทพๆมาเลยเอาแต่ฮีบักกะ โอ้ยาเรนเจอร์เนี่ย รับไม่ได้อย่างไรขั้นสูงเลย โอ้โห ใครจะไปอยู่ใครจะไปใครจะไปอยู่ใครจะไป เอาฟิลิเอ็กง่ามไปแดกซะ เอาตัวซัพพอร์ตมาไหนดิ เสกเรนเจอร์เยอะโอ้โหแหลกเลย เสกเรนเจอร์เยอะโอ้โหแหลกเลย เสกเรนเจอร์เยอะเลย